องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีร่วมกับพัฒนาชุมชนจังหวัดราชบุรี และชมรมอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดราชบุรีได้จัดโครงการสานพลังอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดราชบุรีที่โรงยิมเนเซียมจังหวัดราชบุรี นายสรอัตกลิ่นประทุม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสานพลังอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดราชบุรี โดยมีนายสุเทพโกมลภมรผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี นายมานิตนพอมรบดีอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข และคุณบุญยิ่งนิติกาญจนาที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ รวมถึงมีอาสาพัฒนาชุมชน และอาสาพัฒนาชุมชนในเขตจังหวัดราชบุรีรวม 10 อำเภอ พร้อมทางอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดจำนวน 20 คน เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ รวมทั้งสิ้น 2,500 คนสำหรับโครงการสานพลังอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดราชบุรี จัดขึ้นเนื่องจากทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี มีหน้าที่ในการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการพัฒนาท้องถิ่น สร้างความเข้มแข็งของชุมชน และส่งเสริมการสร้างจิตสำนึก และให้ความรู้แก่ผู้นำชุมชน อาสาพัฒนาชุมชน และประชาชน ตลอดจนองค์กรต่างๆ ในการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ เพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนของชุมชน และสร้างชุมชนให้เข้มแข็งและพึ่งพาตนเองได้ ดังนั้นจึงได้จัดโครงการสานพลังอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดราชบุรีขึ้น เพื่อเป็นการรวมพลังของอาสาพัฒนาชุมชนในจังหวัดราชบุรี และได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในการดำเนินกิจการของอาสาพัฒนาชุมชน รวมทั้งเป็นการสร้างเครือข่ายการพัฒนาชุมชน เพื่อเป็นพลังขับเคลื่อนให้ชุมชนเข้มแข็ง และนำไปใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาชุมชนตนเองต่อไป
องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีที่กรุณา ที่ ได้รับการอาสาพัฒนาชุมชน ถึง 2,000 ท่านก็เป็นอสมบางท่านก็เป็นอาสาสมัคร
ค่ะ คุณอ่อนหวานตำบลเกาะสารพระอำเภอวัดเพลงค่ะ รักษ์ท่านสสสามารถวิริยะประภากรและคณะผู้บริหารสูงสุดของจังหวัดราช